สวัสดีครับ มาพบกับคุ้ยข่าวหลังเกม มาร์ค อัลเลนได้ก้าวกระโดดขึ้นเป็นอันดับ 2 ในรายการจัดอันดับ 1 ปีหลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเขาที่เบตวิกเตอร์ไอร์แลนด์เหนือโอเพ่นในคืนวันอาทิตย์ อัลเลนชนะจอห์นฮิกกิน 9-8 เฟรมในรอบชิงชนะเลิศที่เบลฟาสต์ เพื่อชนะการแข่งขันในบ้านของเขาเป็นครั้งแรก และได้ตำแหน่งแรกในรอบ 3 ปี รางวัลสูงสุดมูลค่า 70,000 ปอนด์ ช่วยเพิ่มเขาจากอันดับ 4 เป็นอันดับ 2 ด้วยเงินรวม 96,000 ปอนด์ และตอนนี้เขาดูดีที่จะมีคุณสมบัติ 2 รายการแรกของคาซูซีรีส์ 32 อันดับแรกในรายการ 1 ปี จะผ่านเข้ารอบคาซูเวิลด์กลางปี ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 13-19 ธันวาคม 2564 ในโคเวนทรีมีเพียง 3 รายการยังคงอยู่ ก่อนที่สนามจะได้รับการยืนยัน เบตวิกเตอร์ English Open คาซู UK Championship และเบตวิกเตอร์สกอตโอเพน ปัจจุบันคนที่ลอยอยู่เหนือทุ่น อยู่อันดับ 32 คือแจ็คโจนด้วยเงินรางวัล 10,000 ปอนด์ โดยมีผู้เล่น 7 คนต่ำกว่าเขาทั้งหมดภายใน 1,000 ปอนด์ ฮิกกินได้รับเงินรางวัลรองชนะเลิศ 30,000 ปอนด์ และเขากระโดดไป 25 อันดับเป็นอันดับที่ 6 หยานบิงเทาและลิกกี้วอร์เดน ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 8 และ 5 ตามลำดับ มิเชลแมนผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของการแข่งขันอันดับเพียงครั้งที่ 2 ในอาชีพของเขา และเขาขึ้นลิฟต์ 63 อันดับอยู่กลับมาเป็นอันดับที่ 22 คนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมมีอยู่ 13 คนใน 32 อันดับแรกของรายการ 1 ปีอย่างเป็นทางการได้แก่ จิมมี่ โรเบิร์ตสัน เอเลต สเลเซอร์ โอลิเวอร์ ไรส์ โจ ฮิวเปง มิเชล แมน ไบแรงนิง Noppon Saengkham เลียม ไฮฟิลด์ แมทธิว เซล อารัน เทเลอร์ ฮามัด มีอา ลูกา เบเซล และแจ็ค โจน รายการนี้ยังจะใช้เพื่อกำหนดแถวขึ้นสำหรับ 16 คนในคาซูเพลเยอร์แชมเปี้ยนชิพ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 7-13 กุมภาพันธ์ที่วูฟแฮมตัน และรอบ 8 คนของคาซูทัวร์แชมเปี้ยนชิพ อัลเลนเป็นตัวนำในการจัดอันดับ Big Victor Series หลังจากรายการแรกใน 8 รายการ รวมถึง 3 รายการส่วนที่เหลือของ Bet Victor Home Nation รวมถึง Bet Victor เยอรมันมาสเตอร์ Bet Victor Shootout Bet Victor European Master และ Bet Victor ยิบรอลตาโอเพน ผู้เล่นชั้นนำในรายการนั้นหลังจากรายการที่ 8 และครั้งสุดท้ายจะได้รับโบนัสจำนวนมากถึง 150,000 ปอนด์ ในรายการอย่างเป็นทางการ อัลเลนขึ้น 2 จุด ในขณะที่ฮิกกินขึ้น 1 จุด จัดทรัมป์ขึ้นอันดับ 1 ของโลกแทนที่มาร์คเซลบี้ แม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นคนใดไปไกลกว่ารอบชิงชนะเลิศในเบลฟาสต์ เพราะเซลบี้มีคะแนนมากขึ้นจากอันดับของเขาในรายการ 2 ปีนี้ แมนอันดับกระโดดขึ้น 21 อันดับไปอันดับที่ 88 ตอนนี้รายการ 2 ปีจะถูกใช้เพื่อกำหนดผู้เล่น สำหรับรอบคัดเลือก Bet Victor European Master ที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ มีเพียง 2 รายการที่จะไปแข่งขันรายการคาซูมาสเตอร์ในตอนท้ายของการแข่งขันคาซู UK Championship 16 อันดับแรก จะได้รับตำแหน่งเชิญเข้ารายการสนุกเกอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะจัดขึ้นในลอนดอน ระหว่างวันที่ 9-16 มกราคม 65 อัลเลนปีนอันดับจาก 14 ถึง 10 แต่ตอนนี้เขาดูปลอดภัยสำหรับอันดับที่อยู่ของอเล็กซานดรา โจยูหลงอยู่อันดับที่ 16 และโดยมีเงินรางวัล 30,000 ปอนด์เหนือแกมดัตที่อยู่อันดับที่ 17 ดังนั้นหนึ่งในชุดไล่ล่าจะต้องมีการเข้ารอบลึกใน 2 รายการถัดไป ทอมฟอร์ดได้รับคะแนนการจัดอันดับ 64 คะแนนท้ายและเงินรางวัลสำหรับเบรดวิกเตอร์ไอร์แลนด์เหนือโอเพนหลังจากการยื่นอุทธรณ์จึงอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนเจมี่โอนิลยังไม่ได้รับเงินรางวัลจึงถูกจัดอันดับรั้งท้าย สตีเฟนแม็กไกวร์ถล่มโดมินิกเดล 5-1 เฟรม ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบ 2 ของเบรดวิกเตอร์เยอรมันมาสเตอร์ชัยชนะเหนือหยวนซีจุนในวันอังคารจะทำให้แม็กไกวร์ของสกอตแลนด์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่เทมโพโดที่ยอดเยี่ยมในกรุงเบอร์ลินในเดือนมกราคม 65 แม็กไกวร์ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศในงานนี้ในปี 2012 ทำเบรกได้สูงสุดด้วย 93 ในชัยชนะที่สุดชิลเหนือโดมินิกเดล หยวนจบความหวังของลูคัสเฟกเกอร์ในการผ่านเข้ารอบทัวร์นาเมนต์ของเขาด้วยชัยชนะ 5-2 เฟรม ทำเบรก 103 และ 100 ช่วยให้หยวนของจีนไล่หลังมาจาก 2-0 เฟรมก่อนที่จะกลับมาชนะ 5-2 เฟรม แอนโทนีแม็กกิลกำชัยเหนือหลุยส์ฮีทโค 5-2 เฟรม ทำเบรก 65 79 80 และ 96 โจยูหลงทำเบรกสูงสุดด้วย 102 ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับปีเตอร์เดฟลิน 5-1 เฟรม ในขณะที่ทอมฟอร์ดตัดโจโอคอนเนอร์ 5-4 เฟรม ในเลสเตอร์ดาร์บี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารอัปเดตทันทีที่มีคลิปใหม่ ขอบคุณครับ